มื้อนี้สิไปตำป่นแมงจีซอนครับ ครับ ทีนี้เราก็จะมาคั่วพริกกระเทียมหอมแดงเนาะครับผม
ข้างนอกฝนก็ตกครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหนวกหูอยู่ครับผม
คั่วหลายนิดนึงครับพี่น้อง เฮ็ดหลายเมนูครับ ก็เลยว่าสิคั่วเผื่อไว้ก่อน ขี้คร้านคั่วหลายเทื่อหลายรอบนะครับ บางคนก็ไปปิ้งเอานะครับ เสียบไม้แล้วก็ปิ้งเตาถ่าน เรียบร้อยครับ แมงจีซอนนะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เอาลงมาคั่วครับ บางคนก็ทอดพี่น้อง ทอดมันก็สิสุกง่าย สิไวกว่า แต่ว่าเวลาเราคั่วนี่ มันก็สิบ่มีเรื่องของน้ำมันมานะครับ เวลาเราคั่วนี่ก็บ่ต้องใส่หยังหลายพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยก็พอ เพราะว่าเวลาเรามาปรุงนี่ เราต้องมาปรุงใส่น้ำปลาใส่เครื่องปรุงอยู่แล้วเนาะ ย่านมันสิเค็มครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ หยิบมือหนึ่งนะครับ พอครับแค่นี้ คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิแห้งครับ ผมก็ลืมครับพี่น้อง ตอนคั่วนี่เราใส่หัวสิงไคนะครับ หรือว่าตะไคร้เอานี่ไปจักหน่อยครับ มันจะได้หอม เนี่ยเริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มแห้ง แต่บ่แม่นว่าไหม้นะครับ บ่ต้องไหม้ เอาแค่แห้งๆเหลืองๆพอครับ ถือว่าได้ที่ครับ เรียบร้อย ว่าสิไปตลาดมื้อนี้ผัดขี้คร้านละฝนตกมื้อนี้ คั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปตำบัดทีนี้ครับผม พริกกระเทียมหอมแดงที่เราเตรียมไว้ครับ คือเก่าครับ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็เติมเอาครับ บางคนผัดบ่มักกินเผ็ด บางคนผัดมักกินเผ็ดๆ ผมนี่ได้หมดครับ เผ็ดก็ได้ บ่เผ็ดก็ได้ครับ ตำครับ ถือว่ามุ่นได้ที่แล้วพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แมงจีซอนที่เราคั่วเรียบร้อยครับ อีกจักหน่อยครับผม ตำหน่อยผัดย่านบ่อิ่มพี่น้องเนี่ย ขั้นตำขั้นเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับ จังบ่นั่งเสียดาย โอ้ยโจม โอ้ยเสียดายแซ่บเด้ เพราะว่าเสียดายซะดีกูได้เฮ็ดหลายกว่านี้เนาะ เพราะว่าเด้เนาะ เอาเต็มที่เลยครับ เหลืออีกหลายครับพี่น้องเอ้ย เหลือกระทะหลายนะครับ เอาไว้กินเล่นครับ ไปแก้มเบียร์เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มละเอียดเริ่มมุ่นแล้วพี่น้อง มันหลายครับ มันก็เลยตำยาก แขนลอยเบิดครับพี่น้อง คันบ่ตำมุ่นบ่ตำแหลกมันผัด เวลาเฮากินมันก็สิยะแข้วนะครับ ครับ เรียบร้อย ทีนี้เฮาก็สิมาปรุงครับ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังครับ ง่ายๆ อาหารลาวๆนะครับ อาหารอีสาน ผงนัวครับ รสดีครับ ครึ่งช้อนชาพอ ปลาแดกครับ จักสองบ่วงไปก่อนพี่น้อง ถ้าบ่พอเฮาค่อยมาเติม เราก็มาคลุกเคล้านะครับ ให้มันเข้ากัน เพราะว่าตอนเฮาคั่วนี่ผมก็ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเลยต้องคอยกะเบิ่งก่อนเดี๋ยวมันสิเข้มโพดนะครับ ถ้าเฮาซิมแล้วมันยังจางอยู่เฮาก็ค่อยเติม นะครับ เข้ากันแล้วครับผม ดูขอซิมมันก่อน รสชาติแบบว่าพอดีพี่น้อง เค็มพอดีนัวพอดีนะครับ <coughs> ผักก็หาได้แค่นี้ในตู้เย็นครับพี่น้อง ผักชีครับ หอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งครับเบิดแค่นี้พี่น้องเอ้ย ป่นแมงจีซอนพี่น้อง หลายหม่องก็เอิ้นบ่คือกันเด้บางหม่องก็เอิ้นแมงจีซอนเนาะจอจานบางหม่องก็เอิ้นแมงกีซอนนะครับเป็นกอไก่ ทางแถวบ้านผมไปเอิ้นแมงกะซอนแบบนี้ จัก แต่ละคนเอิ้นบ่คือกันแต่ว่าแซ่บคือกันคือเก่าเอาใส่จานครับแบบนี้ โอ้โหนะครับ โอ้ยหน้าตาดีครับพี่น้องเป็นแต่แซ่บลายครับบ่หน่อยเลย ผมก็กินบ่หมดแล้วก็สิแบ่งใส่กระปุกไว้จ้ำข้าวเหนียวมื้อใหม่นํครับ ไปพี่น้องลุยกันเลยครับผม ป่นแมงจีซอนครับ แซ่บๆข้าวเหนียวก็นึ่งอยู่ครับพี่น้องคือเก่า ข้าวเหนียวก็นึ่งแล้วใหม่ๆเต็มติ๊บพี่น้องเลย นะครับ ตำป่นแมงจีซอนนะครับ หลายหม่องก็เอิ้นบ่คือกันบางหม่องก็แมงกีซอนบางหม่องก็แมงกะซอนนะครับแมงหยังก็ตามอย่างแซ่บคือเก่า ถ้าเป็นยังเบาเนี่ย ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นยังเบาเนาะเพิ่นฟ้าวไปเล่นสาว ปั้นข้าวเหนียวได้ปุ๊บก็ เอาแจ่วใส่เลยแบบนี้แหละประมาณนี้แบบนี้แหละ แล่นมาทอดย่านบุทันหมู่เขามาเอิ้นอยู่หน้าเฮือนไปหน่อยฟ้าวเลย บ่ายเข้าฟ้าวไปเล่นสาวพี่น้องเอง อันนี้เป็นตัวที่ผมคั่วไว้นะครับผมตำบ่หมดโอ้ยังเหลือหลายก็เลยหยิบมา เพื่อได้มาห้อยหน้าสินะแบบ เป็นสีสันจังหน่อยหนึ่งโอ้ยถามมาหลาย เจ้าคือกินเป็นแท้กินนั่นกินนี่ไปทั่วที่ทั่วแดนมันกับบ่แม่นแนวทั่วที่ทั่วแดนนะครับของ คนลาวเฮากินคนอีสานเฮากินเนาะ ก็บ่ว่าแต่บางเทื่อเพิ่น บ่เคยกินเนาะ ก็อาจจะบ่กล้าเนี่ย แมงจีซอนแบบเป็นตัวโต ครับ หลายคนเพิ่นมักถามว่า เวลาผมเฮ็ดอาหารป่าเนี่ยเฮ็ดกับข้าวเนี่ยแบบนี้ เอามาแต่ไส บางเทื่อกับ พี่ๆน้องๆอยู่บ้านเฮาพุ่นล่ะเพิ่นส่งมาให้ครับ บางที่คันอยากกินก็ สั่งในเพจพวกเพจขายอาหารป่าขายพวกแมลงพวกอย่างทั่วไปนะครับ มาพี่น้อง
วงใย
โอ้มันมีความมันพี่น้องมันมีความมันเพราะว่า แมงจีซอนนี่มัน รู้สึกว่าจะมีไข่พอมีไข่บ่ว่าจะเป็นแมงอย่างต่างแมงจิ้งหรีดแมงอย่างต่างเวลาหน้าไข่ปุ๊บเนี่ย เวลาเขามาแจ่วเรื่องว่ามาตัดน้ำพริกมันจะมีความมัน อันผู้บ่เคยลองบางคนก็โอ้ยเป็นตาย้านบ่กล้ากินมันก็ลองเบิ่งครับมันบ่มีหยังเสียหายคันบ่กล้าก็บ่เป็นหยัง ลองว่าแบบติดใจแล้วบัดนี้เนาะ ติดใจไปสิหากินแบบหายากได้ของพวกนี้ครับ แซ่บเลยครับ
ทุกๆครั้ง ที่หันหลังจากรักเรา ต้องเดินหน้าเศร้า กลับมาทุกที
เอามาโหยใส่หน่อย เดี๋ยวปฏิหาว่าตัว มันเป็นป่นแมงจีซอนอีหลีบ่เปล่าวะ
ยังให้ความหมายในคุณความดี ที่มีอยู่ในใจเธอ
สุดยอดเลย
บางครั้งก็อยาก
กินเพื่อคือเก่าครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
ยังละเมอ คิดถึงเธออยู่ร่ำไป ใจมันอ่อนใจมันอ่อนแอ